คอนโดใจกลางลาดพร้าวที่คนงบน้อยก็ผ่อนได้สบายๆ มีอยู่จริงค่ะ และที่นี่ก็คือ Groove Scape ลาดพร้าวสุทธิสารที่ตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด ห้องที่กำลังจะพาไปดูเป็นห้อง Type one bedroom plus บอกเลยว่าน่าอยู่มากๆ ไปดูกันเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาอย่างแรกที่จะเจอก็คือโซนครัว กลับมาจากการทำงานเหนื่อยๆ สามารถพุ่งเข้าไปหาน้ำเย็นๆ ขนมอร่อยๆ ทานได้เลยค่ะนอกจากนั้นยังมี
ค่ะ
built-in island และบานกระจกเข้ามุมกั้นห้องสำหรับโซนครัว ใครของเยอะก็สามารถเอามาเก็บใต้ทีวีได้ ขอย้ายตัวเองมาพักผ่อนที่โซน living นั่งอ่านหนังสือบนโซฟานุ่มๆ สบายใจ สบายกาย บอกเลยว่าโซน
บอก
living ของที่นี่กว้างมากๆมาเที่ยวที่ห้องสักสิบคนก็ยังอยู่กันได้สบายๆค่ะ
มีเพื่อน
confirm และข้างๆก็คือห้องอเนกประสงค์ที่สามารถจัดเป็นห้องทำงานได้
และ
มีหน้าต่างบานใหญ่เปิดม่านรับแสงธรรมชาติทำให้ห้องดูโปร่ง และห้องที่สำคัญที่สุดก็คงจะไม่พ้นห้องนอนใช่ไหมคะ การออกแบบห้องนอนของที่นี่เป็นส่วนตัวแต่ก็ไม่อึดอัด เพราะเรามีนี่ค่ะ Walk-in closet ที่กั้นด้วยแค่บานสไลด์ใสๆทำให้เรารู้สึกว่าห้องนอนดูกว้างมากขึ้น หยิบเสื้อผ้ามาทาบหันมาเช็คที่หน้ากระจกเป็นการแต่งตัวที่
จบ
enjoy สุดๆ ตัดเข้ามาที่ห้องน้ำค่ะ ซิงค์ล้างมือแล้วก็มีตู้เก็บของให้ โซนอาบน้ำมีบานกระจกกั้นและยังมีช่องที่เป็นชั้นวางสบู่แชมพูให้ด้วย ไฮไลท์ที่ทำให้แอมชอบที่นี่มากๆ ก็คือนี่ค่ะ เข้าห้องน้ำจากห้องนอน แต่ออกมาทางโซน living ได้ ทั้งหมดที่ว่ามา Groove Scape มีให้ค่ะ